ร่วมถกร่วมซักโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
กลับมาที่ยิ่งถกกนกซักในช่วงที่สองท่านผู้ชมครับก็เกริ่นเอาไว้นะครับนี่ก็ใกล้จะเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งเข้าไปทุกทีนี่คือหน้าร้อนนะครับซึ่งทางภาครัฐก็เตือนมาตลอดเวลาว่าหน้าร้อนปีนี้น่ากลัวมากเรื่องของความแห้งแล้งและจะส่งผลกระทบนอกจากพี่น้องชาวไร่ชาวนาแล้วเนี่ยจะมาถึงคนเมืองจะมาถึงคนกรุงเทพด้วยนะครับทางการประปานครหลวงก็เลยเตรียมจะรื้อฟื้นโครงการรณรงค์ให้ประชาชนประหยัดการใช้น้ำมีโครงการที่ชื่อว่าช่วยราษฎร์ช่วยรับช่วยประหยัดน้ำประปาที่เคยทำมาแล้วและประสบความสำเร็จในปีที่แล้วอาจารย์นะปีห้าแปดนะครับก็จะนำมาตรการนี้มาเสนอต่อที่ประชุมบอร์ดควบคู่กับมาตรการแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับมาตรการนี้ก็จะมีส่วนในการคล้ายๆกับให้รางวัลสำหรับผู้ที่ลดการใช้น้ำถึงระดับหนึ่ง
จ้ะ ฮะ
เนี่ยสมมุติว่าลดการใช้น้ำได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ลูกบาศก์เมตรนะฮะเมื่อปีห้าแปดเนี่ยนะครับเขาก็ เขาก็มีคล้ายๆกับมีเงินรางวัลให้นะครับถ้า ผู้ใช้บริการรายย่อยท่อน้ำประปาขนาดไม่เกินหนึ่งนิ้วและ ใช้น้ำนะฮะเป็นส่วนลดค่าน้ำประปาให้นะครับหนึ่งร้อยบาทถ้าได้ตามเกณฑ์นี่
เอาเงินร้อยบาทนี่ไปหักการค่าจ่ายในเดือนถัดไปหรือเปล่า
ถูกต้องก็คือก็คือ
แต่ไม่ใช่เอาร้อยหนึ่งเอาไป
เอาไม่ใช่สมมติว่าจะเคยใช้เคยจ่ายค่าน้ำประปาสามร้อยถ้าเดือนนี้คุณใช้น้ำถึงเกณฑ์
ลดไปสิบเปอร์เซ็นต์
ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์
เหลือสองร้อย
เหลือสองร้อย สำหรับผู้ใช้รายย่อยและก็ผู้ใช้รายใหญ่นะฮะที่มีขนาดท่อน้ำเนี่ย หนึ่งจุดห้า นิ้วก็จะให้ส่วนลดสองร้อย
น้ำก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วรายได้การประปาก็ขาดแคลนยังจะต้องมาลดราคาอีก
นี่ไงอาจารย์อาจารย์รู้ไหมว่าเมื่อปีห้าแปดนี่นะฮะเขาตั้งเงินรางวัลเอาไว้สำหรับประชาชนเนี่ยห้าล้านบาทนะครับมีผู้ใช้น้ำให้ความร่วมมือประหยัดน้ำตามเกณฑ์มากถึง สี่แสนสองหมื่นแปดพัน กว่าคน ทำให้ต้องจ่ายเงินรางวัลทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะสี่สิบสามล้านนะครับ
นั่นน่ะสิรายได้หายไปสี่สิบสามล้าน
และสามารถลดการลดการใช้น้ำไปได้ แปดล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพัน กว่าลูกบาศก์เมตร
คุณกนกคะน้ำมีน้อยมันเป็นจิตสำนึกของเราไหมคะที่เราต้องช่วยกันประหยัด
ไม่
ทำไมยังจะต้องมานั่งกระตุ้นว่าโอเคใช้น้ำน้อยเดี๋ยวลดเงินให้อีกน้ำก็น้อยการประปาก็มีรายได้น้อยเพราะขายน้ำได้น้อยการประปาควรมีรายได้หรือเปล่า
อืมอืม
และยังจะต้องมานั่งจ่ายตั้งกี่ล้านบาทเนี่ย
เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ
เพื่อ เย็นว่านะคะคนไทยเราควรจะมีความคิดที่จะทำดีได้ด้วยตนเองไม่ต้องเอารางวัลเอาอะไรมาล่อไหมคะ
ให้มีแรงจูงใจ
มันต้องจงใจไหมกับสิ่งเหล่านี้ในเมื่อทุกคนต้องรับทราบความจริง
หรือไม่งั้นขึ้นค่าน้ำเลย ขึ้นค่าน้ำไหม
ดี ใช่
เอาเลย
น้ำไม่ค่อยพอจะได้ใช้จ่ายกันนะระมัดระวังเก็บแพงกว่าเดิมค่ะ
แทนที่จะแบบเป็นให้รางวัลเป็นรางวัลจูงใจขึ้นค่าน้ำใครใช้น้ำเยอะเสียเยอะ
หลัง หลังสี่ทุ่ม ค่าน้ำแพงค่ะ
แต่อย่างนั้นเลย
เอาอย่างนั้นละสิ
หรือไม่งั้นก็หลังสี่ทุ่มน้ำจะไหลอ่อนหรือว่าหรือ
ทุกวันนี้ไหลอ่อนนะเขาก็รีบกรองใส่ถังเก็บกัน
อ๋อก็ไม่ถือว่าประหยัด
แล้วก็พอน้ำไหลอ่อนนะคะไปซื้อปั๊มมา ดูดหมดเลยบ้านแถวนั้นไม่ไหลเลยเปิดออกมามีแต่ลม
อ๋อ ไม่ได้ผลไม่ได้ผล
แต่อีบ้านนี้น้ำออกอยู่บ้านเดียวเครื่องมันแรง
อ๋ออันนี้ก็
ดูดไปหมดเลยเราต้องรณรงค์และปลูกฝังให้เยาวชนเข้าใจนะคะว่าถึงเวลาที่เราต้องประหยัดมันคือผลรวมของชาติค่ะคุณกนก
อืม อืม อ่าซึ่งยังไงก็ตามแต่มาตรการนี้นะฮะเขาจะนำเสนอสู่ที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งจะมีรายละเอียดกติกาที่ชัดเจนอีกครั้งในวันในวันพรุ่งนี้นะวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
เป็นหน้าที่ค่ะที่เขาต้องใช้น้อยในช่วงน้ำขาดแคลน
ไม่ต้องให้รางวัลเป็นตัวล่อโอเคครับผม
ไม่ต้อง เอาเงินมาให้ฉัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาตอบคำถามก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบคำถามนะพักกันอีกครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
เอาเหรออ่ะค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวมาค่ะ ค่ะ
ไม่ยอมทำการบ้านอาบน้ำนอกจากต้องจ้าง
โง่กว่าเด็กแล้วล่ะค่ะ
เออ
ให้เด็กมันจูงและสนตะพายได้ขนาดเนี้ย
หรือไม่งั้นถ้าเกิด
ไม่ได้